สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ จะมาพาเพื่อนๆนะคะ แยกกระถางบอนนะคะ อันนี้เป็นบอนสีอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เขามีการเจริญเติบโตนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ น้องมิ่งมหามงคลนะคะ นี่ค่ะ เขาเติบโตเวลาเราเลี้ยงบอนนะคะ ถ้าเขาโตเขาก็จะมีการแตกหน่อออกมานะคะ แล้วเราก็ได้มาแยกนะคะ แยกหน่อเขาเพื่อที่จะแบ่งแยกลงกระถางเพื่อแบ่งปันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ได้ทาปูนแดงทิ้งไว้สักพักหนึ่งจนแห้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็อันนี้เราก็จะมาลงกระถางนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ชุบนี่ เขาก็จะได้เติบโตใหญ่ขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็หายากนิดนึงนะคะ มิ่งมหามงคลนี่เราก็ได้มาแค่ต้นเดียวนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีความสวยงามของต้นเขาด้วยค่ะ นี่นะคะ ใบก้ามปูค่ะ นี่ เป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ แล้วก็มีความโปร่งนะคะ กดเข้าลงไปนิดนึง เราก็จะได้จากบอน1ต้นนะคะ เป็น2ต้นนะคะ บอนต้นอื่นเราก็ยังไม่ได้แยกเยอะเลยนะคะ ต้นไหนที่เขา มีความ ทิ้งใบนะคะ เราก็จะต้องเอาเขามาดูนะคะ กดเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรดน้ำเขานะคะ เห็นไหมคะ ได้แล้ว1ต้น เดี๋ยวเราจะมาใช้ไม้ค้ำเขานิดนึงนะคะ เพราะว่ากิ่งเขายังอ่อนเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งค่ะ ก็อีกหนึ่งกระถางน้อยนะคะ นี่ค่ะ เราใส่กระถางนี้เลย เอาเดี๋ยวเราเติมใบก้ามปูนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็เป็นหน่อน้อยนะคะ ใช้ดินเดิมเขาด้วยนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ ผสมเลย นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ อินทรีย์วัตถุนะคะ บางคนมีใบมะขามก็ใช้ใบมะขามนะคะ แต่ว่าเรามีใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ ต้นอ่อนๆเขาน่ารักเชียวนะคะ เพื่อนๆเขาจะเป็นแบบสีเขียวค่ะ แล้วก็มีสะดือสีแดงจุดแดงนะคะ เนี่ยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเขานิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำเขาค่ะเพื่อนๆ จะให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหม เขามีกระดูกใบนะคะ สี แดงน่ารักเชียวนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นต้นแม่เขานะคะ นี่ค่ะ ต้นแม่เขานะคะ ก็มีใบที่สวยงามแล้วก็น่ารักเลยนะคะ เราก็ได้น้องมิ่งมหามงคลนะคะ2ต้นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นการขยายพันธุ์นะคะ ก็เอาไว้เพื่อแบ่งปัน อันนี้ก็รอดูเขากัดสีนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆกับน้องบอนสีนะคะ มิ่งมหามงคลนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มีนา Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะ